แลนดอร์ก็ได้แลนดอร์เป็นวิศวกรเยี่ยมทำระเบิดให้แก่ทุกคนบนโลกใบนี้ ขนาดนั้นเลยไม่อยากเอากระดาษมาเลยตัวละครไหนที่ใหม่เล่นแล้วถือกระดาษเขียนโน้ตเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นเลยฉันคือวิศวกรหนุ่มคราวงามฉันได้ข่าวมาว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้แล้วฉันก็กำลังจะไปหาเขาเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มอะไร
คุณ
ดูรู้รุ่นบ้างดูดูผมดูหนวดเกรงใจหนวด
<laughs> พูดผิด ลืมบทบาท
สวัสดีครับท่านสมาชิก
สวัสดี
ไม่ทราบว่าท่านสมาชิกเป็นใครครับท่านชอบหมีหรือเปล่า
ฉันคือ ก็ชอบอยู่ระดับหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ฉันคือแรนดอล
ชอบชอบ
เป็นนักวิศวกร
ชอบหมีแบบไหนครับยังไม่ได้ถามชื่อเลยบอกทำไมไม่อยากรู้
ไอ้หมอนี่มันเป็นมิตรเลยแฮะไปดีกว่าเตรียมความพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นบ้านกูเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เดี๋ยว
<laughs> โนโตโนแค่
เอาขวานไปเอาขวานไปอันนี้โยนให้ที่พื้นนะ
ขอบคุณครับ
อ่านอะไรอยู่อ่ะแรนดอล
อ่านงานโลหะฉันต้องมีความรู้ใส่หัวซะบ้างเพราะฉันจะคาบระเบิด
เดี๋ยว <laughs> เจ้าเจ้าว่าทำไมระเบิดซอมบี้อ่ะ
ระเบิดนะ ระเบิดที่นี่ให้เป็นจุน
ฮะ
รับกาแฟสักถ้วยไหมครับโอ้เพิ่งกินไปแก้วหนึ่งเลยค่ะถ้าได้อีกแก้วคงดีอ่ะโอนมาก <laughs> ยองยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแรนดอล แรนดอลนายพูดอะไรอยู่คนเดียวเราจะออกไปในเมืองแล้วไปเปล่า
ฉันไม่ได้พูดกับนาย ฉันพูดกับคนในสมองฉัน <laughs> เดี๋ยวฉันมีสามตัวตนอะไร
เพื่อนในจินตนาการเหรอ
ตอนนี้แชทกลายเป็นเพื่อนในจินตนาการของเราแล้วผมยังไม่เจอช่องทางส่งค่ากาแฟบ้าจริงเอาจริงเหรอคะ
เอาจริงเหรอคะนี่คือคือถามคนดูหรือถามตัวเอง
<laughs> ค่ากาแฟก็ไม่แพงนะปกติไม่กินกาแฟแก้วละพันนุ่น
ไอ้นี่แม่งโลภด้วย ไอ้เด็กเวร
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่นไม่เป็นไรแค่กด subscribe ให้ก็ดีใจแล้ววู้ฮู้ ลงลุยเฮ้ย เออเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเยอะไปเปล่าพี่ขอขอแตกขอแตกหน่อยแตกกลุ่มหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย หยุด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บูมเอามารวมกับกองนี้ <laughs> อย่ามารุมกันอย่างนี้ยังไม่ดังไม่ต้องมาขอลายเซ็นเฮ้ย ฮึบเบมไปซะนี่แจกลายเซ็นเบมเบม นี่แน่ลายเซ็นเต็มหน้าผากเลยนี่แน่ นี่แน่สะบัดหน้า หมดยัง
ไปแล้วฉันโดนกัด
ลาก่อนลุง ลาก่อนลุง <laughs> ฉันสงสารลุงจริงๆ <laughs> ลุงไม่อยู่ไหนวะเฮ้ย ซอมบี้มาลุง ตกใจ
ลุงกำลังเสียใจอยู่ลุงน่าจะไม่รอดแน่เลยมันง่ำแบบเต็มเต็มคำ
<laughs> ลุงเข้าใจความรู้สึกของฉันหรือยัง <laughs> โดนตรงไหนอะ
ใช่เป็นแผลฉีกขาดเลย
โอ๊ะถ้าแผลฉีกขาดเฉยๆมันก็น่าจะมีโอกาสลอกป่ะรอด
มันของเธอมันขึ้นว่าไงแผลกัดเหรอ
ถูกกัด เมื่อวานมีคนบอกว่าน่าจะแบบโอกาสติดเชื้อนะน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันมันต้องมีความหวังสิวะใช่ไหม
เอออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไม่เป็นไรก็ได้เราต้องรักษา status ตัวเองไว้
ลุงกำลัง ลุงกำลังต้อแต
ฉันเริ่มกังวลและไม่สบายใจ ทำไมอ่ะ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ใช่คนสูบบุหรี่นะ
นี่แกกลัวว่าฉันจะเป็นซอมบี้เหรอ
ใช่ ฉันรู้สึกกังวลนิดหน่อย ว่านายจะมากัดฉันตอนไหน ทำไมนายมีวงวงที่หลังด้วยวะ โดนัทเหรอ นายพกไปกินไม่แบ่งกันเลย เอากลัวเลือดมา ถ้าเสื้อผ้าเลอะเลือด มันก็จะกลัวเหมือนกัน อ๋อ เพราะว่ากลัวเลือดนี่เอง โอเค โอเค อย่าบอกนะ ต้องซักเสื้อใหม่บ่อยๆเนี่ย โอ้ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ว่ายังไง ว่ายังไง หมวกสวยดีนี่พ่อหนุ่ม ใส่หมวกคาวบอยเปื้อนเลือด สวมใส่ ทั้งๆที่ตัวเองก็กลัวเลือด เออ โอ้โห โคตรเท่
แลนโด
เออ ว่ายังไงลุง
ทางขวามือของเราเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ได้
เอาเปล่าเก็ต
ไปสิครับ เดี๋ยวนี้มีซอมบี้ ถ้าทางจะมีน้ำยาฟอกขาวเพียบเลยนะลุง
เอาเอาไปทำอะไร
เออเออซักผ้านะลุง
บ้าน ผ้าสกปรกเหรอ
ใช่ใช่นี่ฉันไม่ชอบเลือด เลือดมันหยาบ ฉันไม่ชอบเลือด
เดี๋ยว
มันเลอะไปทุกซอก
เลือดมันทั้งร่วนทั้งหยาบ
<laughs> ยังมาทันใช่ไหมครับ มาทันจ้ะ เพราะว่าไม่ว่าจะ อี พี ไหนๆ กูก็เริ่มใหม่ตั้งแต่ <laughs>
แลนโด
ว่ายังไง
รถเต็มหรือยัง
รถ เออเหลือเก้าสิบหก เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนกรี๊ดอะ มี screamer ด้วยเหรอ หรือว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้ โดนซอมบี้กัดอย่างนั้นเหรอ ลุงจะกลับบ้านแล้วเหรอ
แลนโดมาแล้ว
โอเค
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆ เกิดอะไรขึ้น บอกฉันที เกิดอะไรขึ้น ทำไม มีอะไร เพียบเลย
เรารอดแล้วเราจะไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะแลนโดฉันจะปกป้องนายเอง ฉันจะไม่ทำให้เพื่อน ต้องจากไปอีกแล้ว
ฉันจะจากไปเอง
คนที่จากไปจะเป็นฉันเอง
<laughs> ต่อไปเป็นตาของฉันงี้เหรอ <laughs> วะ อ่าน ทักษะต่ำเกินไปที่กว่าที่จะอ่านได้ แล้วเราจะทำยังไงให้ระดับ คือเข้าใจแหละว่ามันต้องฝึก แล้วฝึกไงวะ ฝึกงานช่างไม้ยังไง <laughs> มีแต่คำถามเต็มไปหมด การ การ การชื่ออะไร ในตัวละครเนี้ย
ชื่อรีเบคก้า
เรเบคก้า นาย เอ้ยเธอ
เดี๋ยวรีเบคก้าเลยว่ามันเป็นผู้ชาย
ก็ตัวละครมันเป็นผู้หญิงอะ นายอาชีพ เอ้ย เธออาชีพอะไร แม่งเอ้ย
เป็นทหารผ่านศึกครับ
ว้าว เธอพอจะรู้วิธีที่ทำให้ skill ช่างไม้เพิ่มไหม
ทำทุกอย่างเกี่ยวกับช่างไอเกี่ยวเกี่ยวกับไม้อะสร้างบ้านสร้างกำแพงที่เกี่ยวกับไม้
โอ้ โอเค
เรียกบ้านเราต้องการรั้วใช่ไหมคุณใหม่ก็ไปสร้างรั้วเนี่ยที่ปิดหน้าบ้านเนี่ยหมดเลย
ได้เลย ก่อนอื่นตัดไม้ก่อน
เนี่ย skill มันจะขึ้นไว
รีเบคก้าเขาเขาเขินอ่ะเขาเขาไม่โลอ่ะเขาไม่โล
นายเล่นกับเรานายต้อง roleplay หน่อยนะ
ให้ผมโลเป็นผู้หญิงเนี่ยนะพี่
เออนายนายนายเป็นผู้หญิงไงนายเป็นทอมเหรอ
ให้ผมโลเป็นผู้หญิงเลย
<laughs> เป็นผู้หญิง
ฮะ
ไอหนูเป็นเทยค่ะ
<laughs>
โอเคโอเค
โอเค หนูไปเลย
เข้าใจได้เข้าใจได้
มีใครพอเห็นตะปูไหมครับ ตะปูตะปูจริงๆมันคราฟได้นี่ใช่ไหม
ไม่ผ้าพันแผลอยู่ไหน
ผ้าพันแผลอยู่ในห้องพยาบาล ห้องพยาบาลอยู่ตรงนี้ตะปูอยู่ไหนวะ การปกติแล้วตะปูมันมันคราฟได้ปะ
ไม่ได้ครับต้องหา
อ๋อต้องไปหาอีก
แกะกล่อง
กล่อง
ในห้องพยาบาล
เฮ้ยเราสามารถทุบกล่องเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนะ วางบนโต๊ะยังไม่สนใจเลย อ๋อ <laughs> วางอยู่บนโต๊ะของไทเกอร์โยนให้ที่พื้นโอ้ยชีวิต ไม่ทันได้สังเกต ฉันวางของฉันวางของอยู่นี่ขอบคุณครับ skill ยิงคงดีแหละครับแต่ผมว่าตัดแว่น ฉันสายตาสั้นเหรอไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยสั้นจริงตะปูฉกตายแล้วป่านเนี้ย <laughs> เขาให้แบบเงียบๆอ่ะ อยากรู้อ่ะเราสามารถก่อกองไฟได้ปะเพื่อที่จะแบบ สร้างแสงสว่างให้เราได้อ่ะ tutorial ขอแรง tutorial หน่อย <laughs> งงเว้ยเกาะนี่ไงนี่ไงคลิกขวาที่พื้นแล้วก่อกองไฟ เฮ้ยเกิดการเรียนรู้ข้อมูลกองไฟเติมเชื้อเพลิงนี่ไงกิ่งไม้กิ่งไม้ทั้งหมด จุดไฟ ทีนี้พอจุดไฟหมายว่ามัน เฮ้ยไหม้เปล่าเออสว่างขึ้น เมื่อกี้เผลอกด ตะโกนแล้วซอมบี้มาเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออเอฟเฟกต์อะไม่ต้องใส่ใส่เองได้เฮ้ย แล้วก็คือยังไงก็ต้องขุดหลุมฝังศพให้พวกนี้อีกเพราะว่าเรากลัวกลัวกลัวเลือด ยืนนิ่งๆแล้วก็ ทุบ โยนลงกองไฟเลยครับจริงเหรอได้เหรอ หยิบศพทิ้งศพนี่ไงคือเอาศพมาวางไว้บนนี้ได้เลยเหรอทิ้งศพ แบบนี้ไหมไหมเผาศพค่ะฌาปนกิจเราเดินใกล้ไฟเราจะโดนเผาตายปะ เอ้ยมันไม่ลงอ่ะเออมามา เอาเอา ไฟไหม้ไฟไหม้อย่างนี้ไม่สู้ดิมันจะมาลามเราปะ เฮ้ย เอ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับดับไฟดับดับดับยังไงหยุดจะไฟ เฮ้ยมีถังดับเพลิงไหมเราต้องทำยังไงอ๋อรู้แล้วเอาเอาเอาศพมาเอาศพมาหยิบศพ อ้าวดับเองแล้วโถ่เอ้ย <laughs> เดี๋ยวลามไปบ้านข้างๆแล้วชิบหาย <laughs> โอ้โหขยันหาคอนเทนต์เดี๋ยวนะเราเดินโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟไหม้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำยังไงเฮ้ยกินน้ำกินน้ำกินน้ำเออเออเปิดการใช้น้ำอัตโนมัติเทลงพื้นเรากำลังจะตาย